คนที่เขาประสบความสำเร็จนะครับ เขาไม่ได้สนใจว่าตอนนี้เขากำลังเผชิญหน้ากับอะไร เขากลัวอะไร หรือว่าเขาไม่ได้สนใจว่าเขามีพรสวรรค์หรือว่าทรัพยากรมากน้อยเพียงแค่ไหนนะครับ เพียงแต่เขาสนใจว่าฉันต้องการอะไร คนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ หากคุณเคยอ่านหนังสือหรือว่าฟังพอดแคสต์นะครับ เขาก็จะบอกว่าเขารู้ดีว่าเขาต้องการอะไร คือเขาชัดจริงๆ จนเขาเนี่ยไม่สามารถรู้สึกได้ถึงความกลัว หรือว่าข้ออ้างใดๆที่มันจะเกิดขึ้นกับร่างกายและจิตใจ ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นมนุษย์คนหนึ่งครับ ทุกครั้งเนี่ยที่เขาเนี่ยกำลังเดินไป เขาโฟกัสเพียงแค่เป้าหมายที่เขาอยากได้ สิ่งที่ฉันอยากได้มันคืออะไร เขาจะถามตัวเองซ้ำๆแบบเนี้ยทุกๆวันนะครับ ฉันต้องการอะไร และนี่คือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆหรือเปล่า สิ่งที่ฉันกำลังทำหรือว่ารู้สึกเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เขาก็รีบกลับมาโฟกัสแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนสำเร็จเนี่ยแทบจะไม่ออกจากลู่ทางเลยครับ เพราะเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาควรทำอะไร และเขาอยากจะเป็นใครครับ ไหนคุณอยากจะเป็นอะไรลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ดูนะครับ ประกาศเจตจำนงของคุณใต้คอมเมนต์นี้ครับ โอปป้าอิสาน Master Coach เอ็น แอล พี สวัสดีนะครับ